สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีกับหมีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว
มอจิเซรั่มผิวดูอ่อนเยาว์เปล่งประกายออร่ากว่า
กล่องดินสอใหม่นะคะ
70% ใน 2 สัปดาห์
ค่ะก็ กินน้ำเต้าหู้อยู่นะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลย เดี๋ยวขอตัวไปเปิดกล่องก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จัดไปแล้ว นี้เป็นดินสอไม้บรรทัด ดินสอ ปากกา ปากกา ยางลบนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกต้องช่วย อันนี้ก็เป็นสีค่ะ อันนี้เป็นปากกาเมจิกนะคะ ก็สีต่างๆนะ นะคะ คนก็จะถามว่า ถ้าคิดยังไงถึงซื้อลายนี้มานะคะ หมีเนี่ยเป็นคนชอบเป็ดการ์ตูนเป็ดแบบนี้นะ เพราะว่าการ์ตูนเป็ดเนี่ยมัน น่ารักอะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ มันน่ารัก แล้วก็อันนี้อ่านว่า Let's go หรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่น่าจะ Let's go นะ น่าจะ Let's go อะไรไม่รู้ น่าจะ Let's go นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบน่ารักน่ารักเนาะ นี่ เขาเหมือนแบบ คาวบอยนะหมวก อันนี้ก็เป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเป็ดน้อย เฮ้ยไม่ใช่ เหมือนแบบ อธิบายภาพในช่วงนี้นะคะ เหมือนแบบน้องเป็ดมาจับโจรอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คงจะแบบหมวกปิวอะหมวกเป็ดปิว แต่ว่าไม่น่าจะ เล็กเนาะ ไม่น่าจะไซส์ประมาณนี้หรอกเพราะหัวเป็ดใหญ่มาก ค่ะ ก็ 25 บาทที่โรงเรียน ก็รู้สึกว่าที่จริงอ่ะขอตังย่าไปซื้อแฟ้มน่ะ แต่ว่าแฟ้มเนี่ยมัน หมด ก็เลยซื้อกล่องมา แต่ว่ากล่อง นี้มันดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดดูว่ามัน จะเปิดดูอีกรอบนะคะว่ามัน เป็นยังไง ใช้ดีไหมค่ะ อันนี้ 12 บาทนะคะ นี่เป็นรูปโดนัทนะ แต่ว่าจะเก็บไว้รีวิวคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมีต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็ก